เสียงคลางเบาๆมีเสียงทุบประตูรั้วสังกะสีด้านหน้าจนทำให้สุนัขน้อยใหญ่ภายในบ้านเสือร้ายแห่งโพเงินเห่ากันเกลียวกราวแห่มากันโชกที่ประตูรั้วซึ่งสมานไม่ยอมให้ใครเข้าออกทางนี้นอกจากคนใกล้ชิดสนิทสนม เหล่านี้ล้วนแล้วเป็นเรื่องผิดปกติและยิ่งมีเรื่องระมัดระวังกันอย่างเข้มงวดประเดี๋ยวเดียวผู้คนซึ่งมีอาวุธครบมือก็ปรี่มาที่ประตูแต่ยังไม่มีใครเปิดกระทั่งสมานลงมาจากบันไดหลัง อะไรกันวะเขาร้องถามคนของเขาใครไม่รู้มาทุบประตูหลังเสียงคนตอบแข่งกับเสียงสุนัขทั้งเห่าทั้งขู่คำรามเปิดออกไปดูทีเลยเขาสั่งขณะที่ระวังตัวคุมเชิงอยู่กึ่งกลางบันได ระวังนะเว้ย ประตูเปิดออกช้าๆทุกคนระวังตัวเต็มที่บางคนกันสุนัขไว้แล้วไฟฉายก็สาดไปสู่ร่างร่างหนึ่งที่แดงฉานไปด้วยเลือดร่างนั้นมีผ้าขาวม้าผืนเดียวนายเคียมนายเคียมคนของสมานร้องบอกขึ้นไปมันเป็นอะไร สมานร้องพลางกระโจนลงจากบันไดสองห่วงก็ถึงพื้นดินห่อปลาดไปที่ร่างของเคียมที่กระเสือกกระสนเข้ามากระสุนสองนัดเล่นงานชายโครงอย่างฉิวเฉียดพอเอาเลือดได้แต่ไม่ถึงหนักหนาอะไรแต่อีกนัดหนึ่งฉีกเนื้อที่โคนขาทะลุไปอย่างจังหนับแม้มันไม่ทำลายเส้นเอ็นหรือกระดูกแตกแต่มันก็ช่วยฉีกกล้ามให้หมดสภาพเดิมแต่ความกลัวผลักดันให้เขากระเสือกกระสนมายังที่ที่เขาคิดว่าจะช่วยให้ร้ายกลายเป็นดีและตลอดรอดฝั่งปลอดภัยไปได้ ทุกคนหวนไปนึกถึงเสียงปืนที่ดังระเบิดกึกก้องแว่วมาเมื่อสักครู่คนในบ้านรู้จักเขาดีก็ช่วยกันคนละไม้ละมือหามเข้ามานั่งพักเอาหลังพิงรั้วสังกะสี ไอออนไปดูประตูหลังบ้านอย่าให้ใครเข้าออกเฮ้ยดูหน้าบ้านด้วยนะสมานร้องสั่งเสียงสั่นผิดปกติอย่าให้ใครขึ้นมาเราเอายาบนเรือนลงมา ไม่หามเข้าข้างในก่อนแล้วครับนายอย่าเสือกให้มันรู้เรื่องกันซะก่อนสิวะสมานหันมาเค้นเคี้ยวเขียวฟันกับสมุน บาดแผลที่รักแร้ยังไม่หายดีแต่มีแผลใหม่ซึ่งเจ็บหนักเขียมเอาหัวพิงฝาด้วยความเหนื่อยอ่อน ที่ยิงกันเมื่อตะกี้ใช่ไหมเขียม ใช่ใครเป็นคนยิงแกแล้วแกอยู่ที่ไหนถึงเหลือแต่ผ้าขาวม้าผืนเดียว เขียมหายใจหนักๆอ้าปากหวอประเดี๋ยวลืมตาประเดี๋ยวหลับตาตอนนั้นดูเหมือนเขากำลังให้สมองกระเสือกกระสนหาความคิดอ่านที่ฉลาด ไอ้ยงหักหลังเราเขาเริ่มระบายออกมา ประยงนะเหรอ สิ้นคำถามสมานเสียงคนในบ้านก็เริ่มดังกระหึ่มใช่ตอนที่ฉันเจ็บที่แผลเขาเอามือชี้ไปที่รอยแผลฉันก็กลัวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยหลบไปนอนเสียที่บ้านแจมมีไอ้ผงใช่ไหมใช่แต่ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับมันหรอกนะแต่เห็นว่าที่นั่นมันเงียบและปลอดภัยดีแล้วมันก็ห่างตาผู้คนมันก็พยายามช่วยรักษาแล้วได้เงินไปจากเราพักใหญ่มานี่เองไอ้ยงไปที่นั่นฉันก็เพิ่งรู้ว่ามันได้เสียกับอีแจมมานานแล้วงั้นไอ้ยงก็ต้มเรามันเคยทำตัวเป็นหน้าม้ามาขอเงินให้อีแจมหลายหนสมานคำรามยังเจ็บใจเขียมได้โอกาส มันหักหลังเราทั้งนั้นมันตีสองหน้ายิ่งเรากำลังเพลียงพล้ำมันยิ่งเล่นงานเราพอมันเห็นฉันเข้าเท่านั้นไม่ทันได้พูดจากันให้รู้เรื่องมันชักปืนยิงฉันฉันก็เลยเล่นงานมันเข้าให้แล้วมันยังยิงแจ่มด้วยชิบหายใหญ่แล้วตายไหมเห็นจะลำบากแน่ คนวิ่งมาข้างล่างพร้อมยาผ้าพันแผลและสำลี ยุ่งกันแล้วเว้ยเช็ดเลือดใส่ยาก่อนเขียมแกต้องไปจากที่นี่เสียงปืนมันต้องได้ยินกันหมดแล้วต้องมีคนบาดเจ็บหรือไม่ก็ตายด้วย แต่ฉันหนีร้อนมาพึ่งเย็นเขียมพูดอย่างน่าสงสารที่นี่ไม่ใช่ที่เย็นมันจะร้อนกันหมดทุกคนใครก็รู้เขียมกับฉันเป็นยังไงกันถ้าเผื่อไอ้ยงมันยังไม่ตายมันระบุว่าเขียมเป็นคนเล่นงานมันหรือมีใครรู้เห็นว่าเขียมยิงมันเกิดไปบอกพวกมันเข้าเขาจะพากันแห่มาที่นี่เขาต้องมาที่นี่แน่เขียมต้องเดือดร้อนกันไปหมดแน่แล้วจะให้ฉันไปที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ไปในที่ปลอดภัยอย่าให้ใครจับได้เป็นอันขาดแผลค่อยยังชั่วค่อยเข้าดงหรือไม่ก็ขึ้นบ้านแท่น ฉันจะไปยังไงรอดขาเกือบเดินไม่ได้ต้องไปเอาไม้ค้ำยันไปแต่ต้องไปขืนอยู่ที่นี่ฉันวินาศด้วยแต่เราเป็นเพื่อนตายกันนะสมานเราเคยรวมหัวจมท้ายสารพัดอย่างสมานจะดูได้จะทอดทิ้งไม่ช่วยเหลืออะไรสักอย่างเถอะเหรอต้องช่วยบ้างเหมือนกันเอาเงินไปเอายาไปเสื้อผ้าเอาไปปืนและกระสุนเอาไปแล้วจะให้คนพาไปด้วย ตอนนี้เองที่เขียมสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างขึ้นมาทันทีมันเนื่องมาแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเขากัดกรามกรอดขนลุกวูบขึ้นมาทั้งตัวเมื่อนึกถึงการปิดปากด้วยความตายอันเป็นบทบาทแบบใหม่ที่สุดที่สมานเริ่มสนใจ ขอบใจให้ใครหาไม้ฉันสักอันสำหรับพยุงร่างขอเงินบ้างเสื้อผ้าพอกันอุจาดและสงสัย สมานโล่งอกความจริงเขายังไม่ทันคิดถึงเรื่องที่จะปิดปากเขียมด้วยกระสุนปืนเขาต้องการให้เขียมไปเสียพ้นหูพ้นตาและถ้าเขียมเข้าไปในอาณาจักรโจรในดงได้ทุกอย่างก็คงเรียบร้อยและปลอดภัยสำหรับทั้งสองฝ่าย คนทั้งหมดช่วยกันผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายสมานขึ้นไปเอาเงินกระเป๋าขนาดย่อมสำหรับใส่เครื่องยาเสบียงสำหรับกินกลางทางเท่าที่จะสรรหาให้ได้แล้วลงมาสั่งลูกน้อง เอาออกไปไปพักเสียที่กระท่อมชายป่าก่อนก็ได้เราพยายามหามาเอาขึ้นหลังมาหลบเข้าดงไปเลย ฉันคิดว่าฉันพอไปคนเดียวได้เย้าคนอื่นไปดีกว่าจะพอลำบากไปถึงเขาด้วยเขียมเริ่มป้องกันตัวหลังจากที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเท่าที่ได้มาจากสมานแล้ว ขอปืนฉันดีกว่าเรื่องจะยอมให้ถูกจับเห็นไม่ยอมสู้ไม่ได้ก็ระเบิดขมองตัวเองเท่านั้น เขาได้สิ่งที่เขาต้องการรวมทั้งยาระงับความเจ็บปวดเขามีความเชื่อมั่นว่าการบากหน้าไปแต่เดียวดายปลอดภัยกว่าไปกับคนของสมานกระท่อมชายดงยังมีคนอยู่อาศัยและคนเหล่านั้นก็ยังเป็นคนของเขา สมัยที่มีการปล้นบ้านเฉลียวและนายคงคนเหล่านั้นปลอดภัยเพราะกระท่อมหลังนี้ที่อยู่ในที่ลับยากที่จะค้นพบได้ง่ายๆเขียมยังมองเห็นอนาคตตัวเองว่าถ้าขาหายเมื่อไหร่เมียผู้ภักดีของเขาต้องส่งเงินทองไปให้และเมื่อเงินถึงมือเมื่อไหร่เมื่อนั้นเขาต้องเปิดหมวกอำลาโพเงินกันเสียทีเขาโง่กว่าคนอื่นก็จริงแต่เรื่องการเก็บหอมรอมริบเงินทองเขาไม่ได้โง่ไปกว่าใครแม้จะละหลวมให้แจ่มไปบ้างก็ตาม มันเป็นความหวังที่แจ่มใสเอาการอยู่ถ้าประยงไม่ตายมันต้องเป็นเรื่องสู้กันถึงโรงถึงศาลและเขียมก็มีความเชื่อมั่นในตัวแจ่มว่าต้องเลือกเอาเขามากกว่าประยงเพราะหล่อนเองก็โดนกระสุนของประยงเดี๋ยวนี้เขาตั้งต้นใคร่ครวญดูบ้างแล้วว่าจะหนีหรือจะสู้ความถ้าแจ่มให้การเป็นประโยชน์แก่เขาเพียงนิดเดียวประยงก็ตายเปล่าแต่ถ้าประยงไม่ตายคนไม่ตายย่อมพูดมากและมากพอจะก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนได้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขียมทดลองไม้ค้ำยันจนกระทั่งมีความเชื่อมั่นพอว่ามันจะพาเขาซัดเซพเนจรไปได้เท่าที่เขาต้องการก็มีความพอใจขณะนี้ความเจ็บปวดเกือบไม่เหลืออยู่แล้วมันเนื่องมาแต่ว่าภาพลวงจิตใจเขาปรากฏให้เห็นเด่นชัดถึงการเอาตัวรอดของพวกเดียวกันโดยวิธีเก็บคนรู้มากเห็นมากด้วยกระสุนปืนจริงอยู่บุคคลที่ตายไปแล้วอาจไม่มีความสำคัญอะไรก็ได้แต่ก็ไม่มีใครประกันได้ว่าแม้คนสำคัญก็อาจถูกเก็บ เขาเป็นผู้รู้มากเห็นมากเขากำความลับที่สำคัญที่สุดของสมานไว้สมานจะศรัทธาในความเคารพตลอดจนซื่อตรงจงรักต่อเขาเพียงแค่ไหนถ้าดีก็ดีไปผลที่ได้เกือบไม่มีอะไรเลยนอกจากเสมอตัวแต่ถ้าความผูกพันเสื่อมลงไปสมานอยากอยู่ในโลกนี้แบบเอาตัวรอดสบายคนเดียวปัญหาก็หมดเขาต้องถูกเก็บแน่ ถ้าจะเจ็บหนักแต่ยังไม่ตายและแม้รู้ตัวว่าตายคนเราก็ต้องพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดอยากมีลมหายใจนานเท่านานและมีความหวังอยู่เสมอฉันใดก็ฉันนั้นเขียมต้องการเอาตัวรอดแรงใจเขาพุ่งเหมือนภูเขาไฟระเบิดมันไม่แตกต่างอะไรกับยาระงับความเจ็บปวดไปได้ขณะหนึ่งฉะนั้นเขาจะแน่ใจว่าเมื่อได้สิ่งที่ต้องการและก็ได้แล้วตัวเองก็ต้องพึ่งพาตัวเอง แน่ใจแล้วว่าไปได้สมานถามยังเป็นห่วง ไม่ต้องวิตกนะให้เด็กไปส่งเอาไหมไม่ต้องเขากัดกรามอย่างระงับความรู้สึกไว้ไม่ได้สมานเข้าใจว่าเขียมกำลังมีความน้อยเนื้อต่ำใจก็ปลอบโยน เรากำลังตกอยู่ในฐานะลำบากด้วยกันทั้งคู่เขียมอย่าเข้าใจผิดนะนี่ในกระเป๋ามีสายสร้อย 3-4 เส้นรวมกันแล้วทองหนัก10 บาทเงินหมดสายสร้อยก็ยังมีความหมายอย่าคิดว่าเป็นการทอดทิ้งกันเลยรอฟังข่าวเสียก่อนว่าไอ้ยงตายหรือเปล่าและยังต้องฟังอีกต่อไปด้วยว่าอีแจ่มเข้าข้างใครเวลาเนี้ยขอให้ถือว่าเราต้องป้องกันตัวกันเอาไว้ก่อนข้าวของเอาไปเท่านี้ก็พอแล้วพรุ่งนี้จะส่งหมอเข้าไปในดงและจะส่งอาหารเข้าไปให้อีกเอาเถอะจะให้คนไปด้วยไม่ต้องขอบใจที่นายสมานให้เงิน ความกลัวตายด้วยน้ำมือพวกเดียวกันผลักเขาออกไปจากประตูรั้วสังกะสีชีวิตโดดเดี่ยวเหมือนเพิ่งเกิดใหม่ผิดก็แต่เมื่อเกิดมาใหม่เขามีร่างกายกระจ้อยร่อยไม่รู้ประสีภาษาอะไรสักนิดเดียวแต่เดี๋ยวนี้รู้อะไรทั้งหมดแต่โลกทั้งโลกก็มีท้องฟ้าดวงดาวทุ่งกว้างและดงทึบท้ายที่สุดคือความมืดที่แผ่คลุมไปทั่วทุกสารทิศ มือหนึ่งกุมด้ามปืนไว้อีกมือหนึ่งจับไม้ค้ำยันแน่นเขาขยโยกไปอย่างรวดเร็ว กูถึงชายดงเมื่อไหร่ได้พักแล้วกูถึงดงถิ่นกูเมื่อไหร่เมื่อนั้นกูรอดตายเขาปลอบใจตัวเองชีวิตต้องมีหวังเสมอ นายสมมตินายเขียมถูกจับได้กลางทางนายสมานจะทำยังไง สมุนคนหนึ่งของสมานถามชวนให้สมานเกิดความยุ่งยากใจ ก็เป็นกรรมของมันเท่านั้นเขาตอบหวังใจสิ้นเรื่อง มันจะไม่แค่นั้นสินายตำรวจไม่เหมือนแต่ก่อนถ้าส่งจังหวัดหรือพวกจังหวัดมาสอบสวนเขียมอาจพูดอะไรมากทีนี้ร้อนอาจไปตามๆกัน สมานเอามือเกาคางตาลอยคว้างอย่างครุ่นคิดแล้วพึมพำ เขียมไม่ได้ทำอะไรผิดมากเรื่องยิงประโยงมันต่อสู้คดีได้เรื่องจะมาก่อความเดือดร้อนให้เราเห็นจะเป็นไปไม่ได้ข้าเห็นมันมานานแล้วไม่ใช่คนเนรคุณหากอีแจมให้การอย่างที่ว่าไอ้ยงบุกขึ้นไปบนเรือนแล้วยิงมันโดยจะเป็นเพราะอะไรก็ได้ไอ้ยงก็ผิดแต่ถ้าไอ้ยงตายไอ้เคียมก็พูดฝ่ายเดียวที่ไหนจะเข้าตารางเฮ้ยให้คนไปตลาดลองสืบเสาะดูทีสิเรื่องราวมันเป็นยังไงใครอยู่ใครตาย สมุนสองคนเพ่นผุงไปทันที แล้วนี่นายเคียมจะไปได้แค่ไหนสมุนเอกอีกคนป้อนคำถามเข้ามาอีก ข้ากำลังคิดมันเจ็บมันจะไปได้เร็วเหมือนอย่างเราไม่ได้บางทีมันอาจน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราตัดหางปล่อยวัดคนเรามันกำลังเจ็บป่วยมันคิดอะไรได้ทั้งนั้นเฮ้ยให้คนเราสองคนขึ้นไปเอาปืนแล้วรีบตามมันไปถ้ามันสงสัยบอกมันว่าข้าให้ไปคุ้มกันเพื่อเป็นอะไรจะได้ช่วยกันหามเร็วที่สุดใครไปได้ไป ทุกคนในที่นั้นเหมือนหารือกันว่าใครจะเก่งไอ้เหี้ยเอ้ยสมานตวาดกึกก้องพอเหล้ายาแดกแล้วก็เสนอหน้ากันสลอนพอถึงเวลาเดือดร้อนลำบากนิดลำบากหน่อยใช้ใครไม่ได้เลยเดี๋ยวพอยิงแม่งสักงั้นผมไปก็ได้ผมด้วยครับ แล้วทั้งสองก็คว้าอาวุธประจำตัวไปพาเขามาคนละผืนก่อนลงจากบ้านตามนายเคียมไปในฐานะที่จะเป็นหน่วยคุ้มกันและคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดความลำบากเดือดร้อน ทุกอย่างเรียบร้อยลงในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสายลับที่ไปสื่อข่าวที่ตลาดห่อกลับมารายงานว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เคียมพูดจริงๆชาวบ้านส่วนหนึ่งพร้อมด้วยหน่วยอาสาป้องกันหมู่บ้านได้ออกตระเวนติดตามเคียมในฐานะที่ยิงหมู่ประยงพวกชาวบ้านบอกว่าอาการของแจมไม่สาหัสถูกยิงใต้สะบักแจมระบุว่าหมู่ประยงเป็นคนยิงหล่อนและยิงเคียมด้วยเคียมมานอนที่บ้านหล่อนหลายวันแล้ว รวมความไอ้ยงบุกขึ้นยิงก็อย่างนั้นอีแจมให้ปากคำทำนองว่าเป็นพวกไอ้เคียมใช่ครับนายไอ้ยงเป็นไงไม่มีท่าอยู่เขาว่ามันให้การกับตำรวจและผู้ใหญ่บ้านกระท่อนกระแท่นเหลือเกินมันว่ายังไงของมัน มันว่ามันมาสืบเพื่อจะหาตัวคนจ้างวานผัวอีแจ่มไปยิงนางแสงจันทร์ที่บ้านมันว่าอีแจ่มรู้ดีกว่าใครหมดแต่พอขึ้นบนเรือนนายเคียมก็ยิงมันมันสู้แต่ถูกยิงก่อนมันว่านายเคียมต้องสมรู้ร่วมคิดต้องรู้เรื่องนี้ดีแล้วยังไง ยังรอดแหละแต่เขาว่าเห็นไม่รอดจะตายห่าอยู่แล้วยังหักหลังดีไม่ถึงกูแล้วเขาทำยังไงกันต่อก็พวกอาสาสมัครก็ขี่รถไปบ้านสมิงไปแจ้งตำรวจเรื่องมันต้องไปกันใหญ่แล้วนาย พูดยังไม่ทันขาดคำมีเสียงเคาะประตูบ้านเอ็ดอึงมีเสียงร้องออกมาจากภายนอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายของสมานจึงไม่มีทางจะขัดข้องได้ผู้ใหญ่คงนำหัวหน้าสายตรวจและสมุนแกเข้ามากลุ่มใหญ่ จะค้นเงินกลางค่ำกลางคืนหรือไงตะคงสมานขู่เพราะถือว่าได้เปรียบตนเป็นคนบริสุทธิ์จำเป็นเพราะเป็นเรื่องด่วนแกรู้เรื่องดีแล้วไม่ใช่เหรอนายสมานคนของแกยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจตายบางทีมันอาจหลบมาที่นี่ถ้าแกไม่ยอมให้ค้นก็ได้แต่พลาดพลั้งอะไรไปแกจะเข้าเลือดหนักกว่าคนอื่นงั้นเชิญค้น คนอย่างฉันน่ะบริสุทธิ์เสมอ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เหลือบตามองสมานอย่างเยาะแล้วก็ยิ้ม การค้นหาตัวคนร้ายย่อมปราศจากผลแต่การจะค้นหาหลักฐานอย่างละเอียดเป็นต้นว่ารอยเลือดรอยเท้าแต่ละคนก็ขาดความชำนาญสรุปแล้วไม่ได้ผลอะไรเลยตอนนี้เองที่สมานฉวยโอกาสเขาตะโกนก้องให้ได้ยินกันหมดทั่วทุกตัวคนว่า ฉันขอประกาศให้เป็นที่ทราบกันว่าสมัยหนึ่งพ่อฉันก็ดีตัวฉันก็ดีได้ถูกเรียกเป็นนักเลงโตแต่ความจริงไม่ใช่ที่ใหญ่โตเพราะคนบ้านโพเงินไม่ใช่คนจริงอะไรไม่เคยร่วมมือร่วมใจกันฉันเป็นคนเอาทุกท่าสู้ทุกทางแล้วเราก็อยู่กันได้แต่เดี๋ยวนี้มาคนดีมาเกิดแล้วอวดอ้างว่าจะปกป้องโพเงินให้เป็นสุขฉันก็ถอยหลังให้ชีวิตฉันมั่งมีสีสุขพอนั่งกินนอนกินไปจนตายฉันจะไม่เป็นอะไรเหมือนอย่างที่เป็นมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดอย่ารังแกอย่าใส่ความหรือจ้องจับผิดให้ฉันเป็นพลเมืองดีต่อไปขอให้เข้าใจด้วยและจำไว้ด้วยเมื่อต้องการอะไรจากฉันต้องการความร่วมมือจากฉันฉันพร้อมร่วมมือด้วย ผู้ใหญ่บ้านตอบเรียบๆโพเงินต้องการคนดีเราก็ต้องการมานานแล้วขอให้นายสมานจงเป็นคนดีเหมือนปากเถิดจะจำเริญแก่ตัวเองมากกว่าคนอื่น แล้วพวกตำรวจก็ออกไป สมานยังคงนั่งอยู่บนแคร่ใต้ถุนเรือนเขาสั่งให้คนต้มข้าวมาเลี้ยงกันโดยไม่รู้สึกว่าคืนนี้เขาไม่ควรจะหาความสุขไม่ว่าจากเมียน้อยหรือจากการนอนหลับอย่างโดดเดี่ยว มันไม่น่ายิงกันเลยเขาบ่นกับพวกพ้องใกล้ชิดมันยิงกันเองแท้ๆบอกว่าชายกลางคนสนับสนุนคำปรารภของเขา อีตอนหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ซะด้วยสิใครจะเข้าใจยังไงใครผิดใครถูก เขียมเป็นคนไม่มีลูกไม้สมานพูดอย่างเข้าข้างเขียมซึ่งเป็นความจริงใจของเขา แต่ยงลูกไม้จัดเป็นตำรวจด้วย ตอนหัวค่ำมาไถเงินฉันไป 2,000 บาทเรื่องที่เกิดขึ้นฉันเชื่อว่าเขียมพูดจริงไอ้ยงเชื่อไม่ได้สงสัยมันเล่นงานกันเพราะฤทธิ์หึงหวงมากกว่าเพราะอีแจ่มตอนนี้สวยจัดผิวพรรณเป็นน้ำเป็นนวล ทุกคนสะดุ้งเฮือกคำพูดสมานยังไม่ทันจบก็ได้ยินเสียงปืน 2-3 นัดดังแว่วตามลมมา ชิบหายเอากันอีกแล้วหรือไงชายกลางคนอีกคนลุกขึ้นยืนเอามือลูบอกอวบ ในเขียมเสร็จเขาเสร็จแล้วก็ไม่รู้ฟังดูต่อไปใครออกจากบ้านนะเว้ย เสียงปืนดังไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นักอย่างน้อยก็ราวชายป่าด้านที่เขียมบุกบั่นไปทุกคนคอยสดับตับฟังต่อไปโดยคิดว่าถ้าเป็นไปอย่างที่สมานคาดคะเนก็คงต้องมีการยิงกันมากกว่านั้นเขียมมีปืนกระบอกหนึ่งมีกระสุนประมาณ20นัดรวมทั้งที่อยู่ในปืนอีกสมุน2คนเขามีกระสุนปืนอย่างน้อยคนละ6นัดถ้าเขียมตัดสินใจอย่างหมาจนตรอกคือไม่ยอมให้จับเป็นอย่างที่ลั่นวาจาไว้คงมีการยิงกันอย่างป่าแตกเพราะสมุน2คนของเขาก็จัดเป็นมือชั้นดีพอที่จะไม่โยนปืนทิ้งแล้วชูมือให้จับง่ายๆแต่เสียงปืนก็ไม่ดังอีกทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ ใครกันวะไงมันเงียบใครเสร็จใคร มีคำตอบจากคนที่พยากรณ์เราใกล้ความจริงกว่าคนอื่นทั้งหมดว่า พวกสายตรวจกับพวกผู้ใหญ่บ้านมีคนนับไม่ถ้วนโดนเขา3นัดจะเงียบได้ยังไงกลัวเป็นฝ่ายเราเสียละ อีกพักเดียวเท่านั้นก็มีเสียงทุบประตูสังกะสีด้านหลังอันเป็นด้านเดียวกับที่เคียมเคยเข้ามาเมื่อสักครู่เสียงดังราวกับรัวด้วยปืนกลคนทั้งหมดเพ่นผุงออกไป ใครวะสมานร้องถามผมเองอ้าวนั่นมันเสียงไอ้ฉันนี่วะบุคคลที่เขากล่าวนามคือหนึ่งในสองที่ส่งไปคุ้มกันเคียมเมื่อแน่ใจประตูก็เปิดออกนายฉันถลันพวดเข้ามาเนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลนหน้าตามีริ้วรอยขีดข่วนเพราะหนามและกิ่งไม้นายเคียมยิงไอ้บุงตายห่าไปแล้วเขารายงานพางหอบจนซี่โครงกลางบุงคือเพื่อนเขาที่ร่วมทางไปด้วยสมานตาเหลือก ฮะมึงว่ายังไงนะไอ้เขียมยิงไอ้บุงตายใช่ครับนายยิงตายคาที่เลยนอกจากนั้นเขายังยิงฉันอีกด้วยเอ้าแล้วยังทำยังไงก็เพนสิเขายังด่าฝากมาด้วยด่าใครก็ด่านายสมานสมานก้นกระแทกร้องออกมาพร้อมเอามือกุมขมับ โอ้ยกูหมดปัญญาจะเข้าใจมันเรื่องอะไรกันวะ คนสนิทวัยกลางคนของสมานจัดการซักถามแทน ไหนมึงสะกดอกสะกดใจให้ดีเล่าให้ฟังดีๆเรื่องอะไรไปด้วยกันแล้วตอกกันขึ้นมึงก็ไปบุงไปทำอะไร ฉันเล่าว่าเขาสองคนหลังจากได้รับคำสั่งของสมานก็เร่งรีบออกติดตามเขียมไปโดยมีไฟฉายคนละกระบอกแต่อาศัยที่มีความชัดเจนในเรื่องทางดีจึงเร่งรีบตามเขียมไปทันที่ชายป่าเขาเอาไฟฉายแวบสองแวบเพื่อจะหาตัวเขียมแล้วร้องเรียก อย่าเขียมอย่าเขียม เจ้าฉันยืนยันว่าเขาร้องเรียกและเห็นหลังเขียมไวๆแต่ไม่มีเสียงตอบเขาไม่ได้หวั่นไหวระแวงอะไรอื่นก็ถลันตามไปโดยบุงนำหน้าแต่ทุกอย่างอยู่ในความมืดเขาร้องเรียกเขียมอีกแล้วก็มีเสียงขานจากหมู่ไม้ทึบ อย่าเขียม ไปวะนายสมานให้ฉันตามมาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนนายเองลองส่องไฟฉายทีมืดเหลือเกิน เป็นคำสั่งของเขียมบุงเป็นคนส่องไฟฉายพอไฟในมือสว่างเสียงปืนก็ดังขึ้นนัดหนึ่ง ไอ้บุงล้มดิ้นไม่เป็นท่าร้องว่ากูถูกยิงกูถูกยิงเจ้าฉันเล่าฉันก็เลยกระโดดเข้าประคองแล้วร้องบอกเขาว่าพี่เขียมยิงพวกเดียวกันยิงพวกเดียวกันเราตามมาช่วยตอนนั้นเองไอ้บุงก็พูดอะไรไม่ได้แล้วมันโดนเข้าที่อกทางซ้ายหายใจได้ไม่กี่ครอกก็ฟุบแล้วนายเขียมก็ร้องด่าออกมาว่ามึงไปบอกไอ้หมานว่าเรื่องจะตามมาเก็บกูนะเหมือนอย่างเก็บพวกไอ้ไฉเราไม่มีหวังมึงไปบอกมันเลยตราบใดกูยังไม่ตายตำรวจจับได้เมื่อนั้นกูจะแฉโพยให้หมดไปบอกไอ้คนทรยศอย่างนี้ เจ้าฉันเล่าต่อไปว่าพอสิ้นเสียงเขาก็ไม่รอช้าเพ่นปากกระจายกลับเข้ามา แล้วทำไมเองไม่ตอบมาให้สักสองสามโป้งสมานถามเสียงสั่นปืนหายหายตอนชะงักแล้วล้มเมื่อไอ้บงถูกยิงฉันตอบไปตาเหลือกไปเพราะกลัวอารมณ์สมานเรื่องไปกันใหญ่แล้วสมานคลางด้วยความเสียใจไอ้เขียมเข้าใจผิดคิดว่าคนที่เราส่งไปช่วยคือคนที่เราส่งไปจัดการมันทำยังไงทำยังไงถึงจะให้มันเข้าใจถูก ต้องเมียของมันส่งเมียมันเข้าไปในดงไปปรับความเข้าใจไม่อย่างนั้นเดือดร้อนแน่ตำรวจจับไม่ได้ไม่เป็นไรจับได้ความคิดความแค้นมันจะทำให้มันแฉโพยในสมานบรรลัยแน่ มันช่วยจัดการทีสมองข้าแทบแตกแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ บรรดาเจ้าหน้าที่และฝ่ายที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เข้าไปในดงเพื่อค้นหาหลักฐานโดยจุดสำคัญคือหลุมฝังศพบรรดาเหยื่อของมือปืนคือสมานต่างก็ประสบความสำเร็จอย่างปราศจากอุปสรรคเพราะรู้เห็นดีอยู่คือป้างชาวดงของสิงหราชนั่นเองเป็นผู้นำทาง นายร้อยตำรวจโทและนายสิบตำรวจโทจากกองกำกับการสถานสายฟ้ากับสิงหราชและพุกพร้อมชาวบ้านอีก 2-3 คนซึ่งอยู่ในหน่วยอาสาสมัครที่ผู้ใหญ่คงส่งมาร่วมด้วยได้ช่วยกันขุดศพขึ้นมาดูสภาพของศพยังพอจะจำได้บ้างว่าเป็นใครต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ภาสกรที่จะดำเนินการต่อไป เห็นจะหมดปัญหาแล้วหลักฐานทุกอย่างมัดตัวคนร้ายกระดิกไม่ได้ภาสกรพูดอย่างพอใจ ตาหมอแจ้งเป็นคนสำคัญที่สุด เห็นจะไม่มีอะไรมาขัดขวางอีกต่อไปแกคงจะเลือกด้านเป็นพยานมากกว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ภาสกรหันมาทางป้างแกจำคนที่เอาศพมาฝังได้ไหมสักคนเดียวก็ยังดีได้ครับเป็นพวกนายเขียมบ้านอยู่หลังตะเคียนใหญ่นั่นแหละครับ ในที่สุดผู้จัดการฝังศพใช้กับพวกก็ถูกรวบตัวและพอรู้ว่าเป็นตำรวจความจริงก็พรั่งพรูจนหมดสิ้นเพราะเจ้าหน้าที่ทำให้เขาสำนึกว่าความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เขาปลอดภัยมีโอกาสกลับมาอยู่กับลูกเมียอีกต่อจากนั้นบุคคลผู้เป็นหนึ่งใน 3-4 สัปเหร่อฝังศพใช้กับพวกก็ได้นำเจ้าหน้าที่รวบรวมสัปเหร่ออื่นๆจนครบถ้วน การดำเนินการของเจ้าหน้าที่กับพวกเป็นไปอย่างเงียบกริบรวดเร็วไม่กระตกกระตากให้ใครรู้เลยขณะที่บุคคลฝ่ายยึดเอากฎหมายเป็นหลักกำลังดำเนินการอยู่ชายป่าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุคือสถานที่ใช้กับเพื่อนผู้น่าสงสารของเขาซึ่งเป็นคนโพเงินถูกสมานยิงตายอย่างทารุณเขียมก็อิดโรยมาบนหลังม้าโดยมีสมุนเขาคนหนึ่งเป็นผู้จูงม้ามาเวลานั้นสายมากแล้วเขาเดินทางมาอย่างช้าๆตลอดทั้งคืน ฝ่ายเจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายเห็นเขาก่อนพวกโพเงินยังไม่ทราบทันทีทันใดว่าใครที่หมอบมาบนหลังม้าซึ่งใช้กระสอบข้าวต่างอ่านพอถึงหน้ากระท่อมก็มีคนสองสามคนเข้าไปประคองเขาลงจากหลังม้าตอนนี้เองพุกหลุดปากออกมา นั่นไอ้เขียมนี่ครับคุณหนูใหญ่ใช่ใช่แน่แล้วใช่จริงๆมันโดนอะไรถึงต้องหามมาที่นี่ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนตอบเองภาสกรพูดอย่างเหี้ยมเกรียมพวกสัปเหร่อนอกกฎหมายก็สารภาพแล้วว่าเขาเป็นผู้ร่วมมือด้วยเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเขาโดนอะไรมา การปรากฏตัวของบุคคลฝ่ายกฎหมายกลุ่มนี้ทำให้พวกบ้านป่าสงสัยและเริ่มมีปฏิกิริยาทันทีแต่เมื่อภาสกรบอกว่าเขากับพวกคือใครกลุ่มพวกบ้านป่าก็แตกกระจายกันไป ขณะนั้นเขียมอิดโรยเต็มทนแล้วเขาถูกหามขึ้นไปนอนบนเตียงเดียวกับที่นายใช้นอนตายเพราะโดนกระสุนตาเขาเกือบจะเบิกไม่ได้ขาข้างที่ถูกยิงชาดิกเหมือนท่อนไม้ร่างกายปวดเมื่อยยังบอกไม่ถูกว่าเมื่อยหรือปวดตรงไหนเพราะไม่เคยขี่ม้ามาก็นานโขสีข้างที่กระสุนถากพอได้เลือดก็ชักระบมความจริงเขามองเห็นจุดหมายปลายทางคือที่พักของเขาแล้วจิตใจเขาดีขึ้นเป็นกองแต่ก็ต้านทานความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่ไหวเขาขึ้นไปนอนแผ่และไม่อยากพูดอะไรกับใครเลยนอกจากคลางด้วยความเหน็ดเหนื่อยระบมครั้นแล้วก็มีคำถามใครคนหนึ่งที่ทำให้ชีพจรเกือบหยุดเต้น ไปเล่นงานใครมาเล่าเขียมจำเสียงได้ไหมนี่เสียงสถานสายฟ้า เขากัดกรามกอดไม่รู้จะตอบอย่างไรดีตัวสั้นเทาเหมือนลูกนก เรารอคอยมานานแล้วในที่สุดแกก็มาหาเราจนได้ สิงหราชพูดบาง ก็ยิงเก็บเสียสิ้นเรื่องกันแล้วกันเขาตอบยังหมดอะไรตายอยาก ถ้าอัวมาคนเดียวและเป็นสถานสายฟ้าเหมือนอย่างเก่าก่อนเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้อัวมีนายตำรวจและตำรวจจากจังหวัดมาด้วยเห็นจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เขาพยายามเบิกตาแต่ทุกอย่างมันช่างเลื่อนลอยเหมือนว่าชีวิตจิตใจกำลังจะปลิวไปเสียจากร่างหมดอะไรตายอยากกับชีวิตหมดอะไรตายอยากกับอิสรภาพเพราะหนีแทบเป็นแทบตายหวังให้หลุดพ้นเอื้อมหัตถ์กฎหมายจนแล้วจนรอดก็ไม่พ้นกับดักที่ตนกำลังจะหนีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากำลังใจที่หมดไปเรี่ยวแรงก็ไม่มีเหลือฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่คือการทอดอะไรตายอยาก จะเอายังไงก็เอาผมสารภาพหมด ก็ดีเพราะการสารภาพมักเป็นคุณแก่คนที่ทำผิดเสมอสิงหราชว่า ได้ผมจะเปิดโปงให้หมด ยิ่งเปิดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับตัวเองเป็นถ้อยคำสั้นๆแต่มีความหมายของนายร้อยตำรวจโทภาสกร ผมยิงไอ้ยงตายไอ้มูยงนั่นแหละแต่มันไม่ได้เป็นความผิดผมผมกำลังจะถูกเก็บเพราะนายสมานเหมือนอย่างที่ แต่ผมก็เด็ดชีวิตไอ้คนที่พยายามเก็บผมไปหนึ่งหรือสองก็ไม่แน่เมื่อคืนนี้เองตายไหม เชื่อว่าตายทั้งสองหรือไม่ก็หนึ่งแล้วทำไมยิงมันเสียไม่เอามันมันก็เล่นงานผมเท่านั้นใครผมไม่รู้จักเป็นคนของใครสมาน แล้วเขียมก็เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าสาเหตุมันเนื่องมาแต่อะไรเมื่อเราจบคำถามนายร้อยตำรวจโทก็ป้อนใหม่ยิงแบบเก็บพยานใช่ไหมใช่ครับยิงอย่างที่ยิงนายใช้กับพวกใช่ไหมท่านครับผมไม่อยากหนีความผิดแต่ความจริงผมก็พยายามจะหนีแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วคนเราลงได้ทำอะไรผิดมักหนีไม่พ้นเรื่องที่ผมจะบอกนี่จะทำให้ผมถูกประหารชีวิตไหมครับ ถ้านายไม่ใช่ผู้ร้ายฆ่าคนมากมายก่ายกองรับสารภาพเสียแต่โดยดีเป็นประโยชน์แก่การสอบสวนรายไหนรายนั้นยากนักจะถูกประหาร ความหวาดระแวงความสงสัยความสังหรณ์ซึ่งกลายเป็นความเชื่อมั่นอย่างเด็ดเดี่ยวว่าบุคคลที่สมานส่งตามเขามาสองคนแท้ที่จริงก็คือมือสังหารที่จะดำเนินการเก็บเขาเสียเหมือนอย่างที่ใช้ถูกเก็บเป็นแรงอาฆาตยังไม่มีอะไรเปรียบปานแล้วเขียมไม่มีทางอื่นจะเข้าใจได้ถูกต้องนอกจากสมานไม่ซื่อเขาพูดออกมาเบาๆว่า เอาตัวรอดจากพวกเดียวกันดีกว่าเอาตัวรอดจากตำรวจผมสารภาพเลยท่านถามมาเถอะครับอยากรู้อะไรผมรู้ผมบอกหมด ใครยิงนายใช้เขียม สมานเป็นคนยิงยิงด้วยมือเขาเองครับทำไมเขายิง มีมือปืนจากกรุงเทพเป็นคนของตาอุ่นมันมาพักในดงไอ้กวยสั่งให้นายใช้ยิงทิ้งไอ้ใช้ตามมายิงแต่ไม่สำเร็จกลับเจ็บด้วยสมานปั้มอิน้ำอบไม่สำเร็จเพราะมันสู้กัดเอาผมแผลเวอะไปด้วยสมานจึงยิงไอ้ใช้เก็บไปเสียเลยเพราะจะเอาดีกับไอ้กวยเพราะกลัวไอ้ใช้เอาเรื่องไปเปิดโปงแกเห็นเหรอเห็นกับตาตาหมอแจ้งก็รู้ดีแกเป็นพยานได้เหรอที่ไหนต่อที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ สถานสายฟ้าตบไหล่หมาจนตรอกที่หมดทางสู้เบาๆแล้วให้กำลังใจด้วยถ้อยคำ เข็มทำใจดีๆไว้แกได้รับบาปเคราะห์น้อยกว่าคนอื่นแน่เรื่องที่ถูกประหารเห็นไม่มีแน่ขอให้เย็นใจไว้คำสารภาพของแกจะเป็นประโยชน์กับทางการมันจะช่วยแกได้มาก ผมยอมแล้วหนีก็หนีไม่รอด รู้อย่างนี้แล้วอย่าหนีดีกว่าอะไรจริงก็พูดออกมาอะไรเท็จอย่าฝืนใจพูดเพราะอะไรก็แล้วแต่หน้าที่สุดท้ายตำรวจต้องรู้ดีครับท่าน